บางโคร่บางนาดาวคะนองถนนสีลมชิดซ้ายฮะ1 กิโลออกทางด้านซ้ายครับ อีก1 กิโลนะฮะหาทางออกชิดซ้าย เรา ไม่ออกนะยังไปตามทางพิเศษศรีรัตน์ต่อเนื่องครับ ว้าวตึกสวยๆครับดูว่าตึกสวยๆ ถนนจันทร์1 กิโลออกซ้ายมือครับ ถนนจันทร์ก็ถนนสีลมก็เชื่อมต่อกันอยู่ครับ
อีก 3 กิโลเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออก 2-14 ไปทางดาวคะนอง
เดี๋ยวเราจะออกไปทางดาวคะนองนะครับถนน จันทร์ออกซ้ายครับ ออกเมื่อไหร่ก็ลงจากทางด่วนทางพิเศษครับ ผมว่าประเทศไทยน่าอยู่นะครับ น่าอยู่มากน่าอยู่ นะคนต่างจังหวัดที่ไม่เคยเข้ากรุงเทพหรือว่าอยู่แต่ในจังหวัดของตัวเองนะครับลองเข้ามาดูครับ นะประเทศไทยน่าอยู่มากมากนะครับ แต่ถนนหนทางในกรุงเทพถึงจะติดบ้างก็คือช่วงข้างล่างนะครับว่า ธรรมดาผมว่าธรรมดานะ เมืองใหญ่คนเยอะรถเยอะมันย่อมติดธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ติดมากมายก็ขึ้นมาทางด่วนครับ ใช้บริการครับ นะก็จ่ายค่าทางด่วนปกติครับ ส่วนจะแพงหรือจะถูกอันนี้เพื่อนๆคิดเอาเองครับธรรมดาธรรมชาติธรรมดาครับ ถนนสาธุประดิษฐ์1 กิโลชิดซ้ายออกหาทางออก1 กิโลครับเราจะตรงไปบางคโล บางนา ไปดาวคะนองต่อไปเรื่อยๆครับยังไม่ลงฮะผมจะไปลงช่วง บางขุนเทียนครับ
อีก 600 เมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออก 2-14 ไปทางดาวคะนอง
ถนนสาธุประดิษฐ์ชิดซ้ายเลยครับบางนา แล้วก็ดินแดงตรงไปก่อนครับ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออก 2-14 แล้วชิดขวา
นี่ฮะบางนาก็ชิดซ้ายต่อครับบางนาดินแดงฮะถนน พิเศษ ก็เชื่อมต่อกันครับนี่บางกะโลดาวคะนองเราชิดขวานะครับนี่ ก็จะฉีกอันนู้นฉีกซ้ายนี่ฉีกไปออก ทางสมุทรปราการทางชลบุรีครับ เราฉีกออกขวานะครับก็ยังอยู่บนทางพิเศษอยู่นะครับ
ชิดขวา ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะรีวิวสะพานขึงครับ